แล้วถ้าเป็นเกม จี ที เอ วี ไฟว์ เอ็ม ล่ะ มันเล่นได้ไหม สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ คุณกำลังอยู่ในรายการ iTeam ไอ ที รีวิวคอมพิวเตอร์ภายในร้านของเรานะครับผม พูดอย่างนี้ทำไมครับผม วันนี้ครับมาพร้อมกับคอมแรงๆนะครับผมกับสเปคนะครับที่จัดหนักทุกเกมครับมาแบบแรงใหม่และมือหนึ่งทั้งชุดครับชุดนี้ครับ ตัวนี้ครับมากับ Intel Core ไอ สาม นะครับ สิบสอง นะครับผม หนึ่งศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับผมมาพร้อมกับ สี่ Core แปด Thread นะครับผม Speed Boost นะครับอยู่ สี่จุดสาม กิกะเฮิรตซ์ เลยทีเดียวครับ บอกได้คำเดียวครับว่าคุ้มค่าคุ้มราคาทุกบาททุกสตางค์แน่นอนกับชุดนี้ครับ ทั้งชุดนะครับอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท นี่มีเศษนิดๆหน่อยๆครับ เพราะว่าตัวนี้มีหน้าจอครับ ยี่สิบสี่ นิ้วไปด้วยนั่นเองครับโอ้โหจอคอมนะครับ Samsung ไอ พี เอส เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์ ยี่สิบสี่ นิ้ว ประกัน สาม ปีเต็มๆ มา combo กับคอมเซตนี้ถือว่าเล่นเกมลื่นมาก วันนี้เราจะมา test เกมนี้เลยครับ ปึ้มบึ้ม Black Desert ใน Steam นั่นเองนะครับผมที่สำคัญคือตัวนี้นะครับสเปคนะครับเป็นมือหนึ่งทั้งชุดตามที่แจ้งมาเลยนะครับกับงบ สองหมื่นเก้าพัน นิดๆเท่านั้นครับ ตัวนี้ครับมาพร้อมกับแรมถึง สิบหก กิก บัส สามพันสองร้อย จาก BlackBerry นะครับผมแล้วก็จะมีตัว เอส เอส ดี ครับเป็น เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี ครับ ห้าร้อยสิบสอง กิก ที่สำคัญคือได้ตัวการ์ดจอครับผม เอ็น อาร์ เอ็กซ์ หกพันห้าร้อย เอ็กซ์ ที สี่ กิกครับที่เล่นเกมแบบนี้ หรือว่าจะแบบนี้ หรือว่าอย่างนี้ก็ลื่นไหลสบายมากครับกับการ์ดจอที่เรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดกับงบประมาณ เก้าพัน ต้นๆนะครับกับการ์ดจอ อาร์ เอ็กซ์ หกพันห้าร้อย เอ็กซ์ ที ตัวนี้นั่นเองนะครับผมที่สำคัญคือได้ power หกร้อย วัตต์ full นะครับเลยมาบอกนะครับว่าชุดนี้ประกัน สาม ปีทั้งชุดครับประกัน สาม ปีทั้งชุดฟังไม่ผิดครับผมทำไมประกันเยอะขนาดนี้เพราะว่าผมไม่ได้ประกันเองทุกชิ้นนะครับที่มีตั้งอยู่ตรงนี้นะครับผมได้หมดประกันจากโรงงานแท้ๆเลย เป็นการดีลกับโรงงานต่างๆครับซึ่งเราเป็น partner นั่นเองนะครับผมร้านคอม iTeeMz เส้นใหญ่มากๆครับเพราะว่าเส้นเล็กหมด แฮ่ล้อเล่นนะครับผมถือว่าเป็นมุกหอมปากหอมคอละกันนะครับผมแล้วเราจะไป test เกมกันเลยดีกว่ามาวันนี้จะมีแอดมินนะครับมา test เกมให้นะครับกับนี่เลยแอดมินโอ๊ตนั่นเองครับมา test เกม Black Desert ครับนี่ก็คือเป็นบรรยากาศสดๆเลยนะครับผมกับการ test เกมครับโหลดมาปุ๊บเล่นปั๊บเลยครับกับ frame rate ที่ล็อกพอดีจอนะครับอันนี้คือล็อกแบบพอดีจอครับคือ เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์ค้างๆครับไม่มี drop กว่านี้ ซึ่งถ้าใครปรับ low นะครับอาจจะมี frame rate ที่เยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าเล่นได้ลื่นภาพสวยมากเลยอันนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับการ test เกม Black Desert ครับของแอดมินโอนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูเกมอื่นดีกว่านะครับว่าเล่นได้ไหมลื่นไหมครับกับ Intel Core สาม Gen สิบสอง ตัวนี้กับ อาร์ เอ็กซ์ หกพันห้าร้อย เอ็กซ์ ที ครับกับคอมร้านคอม iTeeMz ที่ให้ครบชุดครบเซ็ตถ้าใครจะสั่งคอมก็ทำไงเอ้ยทำไงดีอ๋อนี่เองนี่ครับผมทักเพจ iTeeMz มาได้เลยนี่ครับมีคอมครับชุดโปรโมชั่นต่างๆครับเริ่มต้นนะครับราคาเบาๆเบาๆครับ เก้า พันเก้าร้อย สำหรับใครที่อยากจะเอาไปเล่นเกมเล็กๆน้อยๆครับ Word Excel PowerPoint ทำได้ครับ หรือใครนะครับที่อยากจะเล่นเกมที่มันดีกว่านั้นหน่อยอย่างพวก จี ที เอ วี ไฟว์ เอ็ม นะครับ เออ ก็เอาสักประมาณ หมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน ก็เล่นได้แบบครบชุดครบเซ็ตนะครับผม อ่ะ แล้วมาดูเกมอื่นกันดีกว่านะ อ่ะ มาดูเกมนี้กันก่อนครับผม ถือว่าทำ frame rate ออกมาได้โคตรจะสุดเลยนะครับผม ฟังก์ชันครบเครื่องมากๆครับกับชุดนี้นะครับผมกับ ไอ สาม Gen สิบสอง ตัวนี้ครับ แล้วถ้าเป็นเกม จี ที เอ วี ไฟว์ เอ็ม ล่ะ มันเล่นได้ไหมได้แน่นอนครับ ไม่ต้องถามบ่อยนะครับว่าเกม จี ที เอ วี ไฟว์ เอ็ม งบประมาณ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพัน เล่นได้ไหมเล่นได้แน่นอนอยู่แล้วครับ อยู่ที่ว่าใครที่จะจัดสุดแค่ไหนนั่นเองครับ แล้วก็ถ้าอยากจะ stream เกมนี้นะครับผมก็ลองตั้งงบประมาณว่าถ้าคุณอยากจะ stream เกมคุณก็ต้องมีคอมหนึ่งเครื่องที่เอาไว้เล่นถูกไหมฮะแล้วก็จะมีคอมอ่าคนดูอ่ะคนดูก็จะเป็นคอมอีกหนึ่งเครื่อง นั่นก็คือคุณต้องเผื่อสเปคเผื่อคนดูด้วย ถ้าซื้อคอม สองหมื่น ก็เหมือนเป็น สองหมื่น สองชุดก็เป็น สี่หมื่น นั่นเองครับ อยากจะ stream ออกมาในลักษณะไหนรูปแบบไหนนะครับผมก็ต้องคำนึงถึงเรื่องของความเป็นไปได้ด้วยนะครับผมอ่ะวันนี้ก็รีวิวเพียงเท่านี้กัน ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามก็รบกวนกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะครับกับร้านคอม iTeeMz ครับเดี๋ยวจะมีรีวิวแบบเออเล่นเกมหลาย ๆ อย่างเลยนะครับผมแล้วก็โปรโมชั่นเดือนหน้าเด็ดมากครับนี่ติดตามไว้นะครับผมโปรโมชั่นหน้าเพจนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมเปิดประเทศแล้วนั่นเองครับเดี๋ยวจะมีประเทศตัว จี ที เอ วี ไฟว์ เอ็ม นั่นเองนะครับเป็นของเซิร์ฟร้านคอม iTeeMz นั่นเองครับเดี๋ยวจะไปดูนี่ว่า iTeeMz เนี่ยเป็นสปอนเซอร์กับเซิร์ฟไหนนะครับผมเดี๋ยวไว้ดูกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับกดติดตามไว้นะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆคอมใหม่ๆครับให้คอมครบเครื่องเป็นเรื่องของเราครับกับนี่เลยชุดนี้ครับ สองหมื่นเก้าพัน นั่นเองครับผมนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายเจอกันครับ